สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับ ปกติเวลากลัฟว่าง ส่วนใหญ่ก็ให้เวลากับตัวเองเต็มที่ อยู่กับสิ่งที่เรารัก พักผ่อนในแบบที่เป็นตัวเองครับ เคล็ดลับการดูแลผิวหน้าสุขภาพดีแบบกลัฟก็คือ เริ่มต้นให้ความใส่ใจกับการดูแลปัญหาสุขภาพผิวครับ step แรก Sulwhasoo First Care Activating Serum ที่มีส่วนผสมของโสม บำรุงปกป้องให้ผิวแข็งแรง ต่อกันด้วย Sulwhasoo Concentrated Ginseng Serum ช่วยลดริ้วรอยให้ผิวเด้งอิ่มฟู ด้วยสารสกัดเข้มข้นจากโสมเกาหลี สุดท้าย Sulwhasoo Concentrated Ginseng Cream ครีมลดเลือนริ้วรอย ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงให้ผิวยืดหยุ่นยิ่งขึ้นครับสาม step ง่ายๆแค่นี้ก็ช่วยดูแลผิวของกลัฟให้ดูสุขภาพดี นุ่มๆ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเข้ามาดูใกล้ๆครับ แล้วเทคนิคการดูแลผิวหน้าของคุณล่ะครับ เป็นยังไง